สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพิมพตาวงศหลวง
คุณสมใจ
สมใจมาชื่อเก่า
เราชื่อว่าชื่อเก่าดีแล้วเขาจะรู้จัก
พวกเรารวมจิตรวมใจกันอยู่ที่นี้ขอเชิญนายกมานะ เป็นตัวแทนพวกเราอวยพรให้คุณแหม่มครับเชิญครับ
คุณสมใจวงศาหลวง อ่าแม่ก็จำได้คุณสมใจ แม่ก็บอกคุณสมใจแม่รู้จัก
ครับ
เออแม่แม่ก็รู้จักสมใจไม่ใช่พิมพ์ประธารู้จัก
แม่รู้รู้จักแต่สมใจ เชิญ
อ่าสมใจวงศาหลวง
เชิญนายกแล้วครับ
ครับผม วันนี้
จำแม่น
เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ที่นายกแหม่มได้รวมเพื่อนๆ พวกฝูงรุ่น 20 มารวมกัน ก็ต้องขอบคุณเป็นตัวแทน และวันนี้ก็ขอให้นายกแหม่มและครอบครัวญาติพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาตรฐานรวยรวยจนจนๆ ขอให้คุณแม่ มีอายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มไทรของลูกๆหลานไปนานๆตลอดกาลตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to you
เยี่ยม แม่เป่าหน่อยแม่เป่าหน่อยครับ แม่เป่าหน่อยครับ
แม่อยากเป่า ใจโยใจใจ แม่ แม่เกิดวันไหนครับ แม่เกิดเมื่อไหร่เดี๋ยวไปจัดที่บ้านแม่บ้าง
เกิด27สิงหา
ฮะ
27 สิงหาที่ผ่าน
ยี่สิบเจ็ดสิงหาผ่านมา
เนี่ย
ปีหน้าจัดที่บ้านแม่บ้างพวกเราไปจัดที่บ้านแม่
ไม่รู้จัก พิมพ์ปัญหาไม่รู้จักรู้จักสมใจวงศาหลวง
เออเนี่ยสิบหกไม่จัดสิบหกงะบ้านนี้ไม่จัดไปจัดบ้านแม่
เอาได้นะได้นะ
อะ
รับปากกันนะรับปากกันนะ
จัดไป
รับปากกันนะ
เจ้าภาพ
รับปากกันนะ